เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะวันนี้เราพามาชมชอบชิมไกลถึงจังหวัดนครสวรรค์นะคะเป็นแหล่งที่เรียกว่ามีของดีมากมายหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มี แหล่งน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็คือบึงบรเพชรมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากมายและที่สำคัญอาหารการกินที่สมบูรณ์และอร่อยสุดยอดมากๆเลยมานครสวรรค์อาจจะพาไปชิมได้หลายที่แต่ว่าที่หนึ่งที่พลาดไม่ได้แล้วก็มีชื่อเสียงเก่าแก่มายาวนานถึงหกสิบปีนั่นก็คือเจ้าของตำรับร้านอาหารที่ใช้ปลากรายและสารพัดปลาเป็นส่วนผสมสำคัญในการปรุงอาหารนั่นเองนั่นก็คือร้านหน้าผาปลาทอดมันแน่บอกปลาทอดมันปลาทอดมันเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเฉลยให้ฟังกันละกันเพราะตอนนี้ดิฉันอยู่กับเจ้าของร้านซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่สองของร้านหน้าผาปลาทอดมันแล้วนะคะก็คือคุณวรรณาพหลยุทธเราเรียกกันสั้นๆว่าพี่อ้วนนั่นเองสวัสดีค่ะพี่อ้วนค่ะ สาวสวยคนนี้เป็นรุ่น
ที่สองค่ะ
รุ่นที่สองคือรุ่นลูกแล้วนะใช่ไหมพี่อ้วน
ใช่ค่ะ แม่เป็นคนพื้นที่
นี
เมื่อก่อน่จะเอ๊ะทำอะไรดี
อ่ะ
ยืนทอดปลาขายหน้าบ้านเป็นเพิงหมาแหงน
คือถ้าเกิด คือถ้าสมัยรุ่นพ่อหญิงนะมานี่นะพี่อ้วนมาตั้งแต่ร้านสมัยแบบว่าเป็น
จ้ะ เพิง
เป็นอะไรใบจากนะ
ใช่ค่ะ
ประมาณใบจากอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแต่คนแน่นขนาด
ค่ะ
ตลอดเวลาขายนะปลาปลาเห็ดเออเขาเรียกปลาเห็ดเมื่อก่อนบอกว่าซื้อปลาเห็ดไปกินปลาเห็ดเราก็ยังนึกปลาเห็ดมันเป็นเห็ดแล้วไปทอดกับปลาหรืออะไรมันจริงๆมันคือทอดมันนั่นเองแต่ว่ามันมีชื่อเสียงมากปลาเห็ดของร้านพี่อ้วนเนี่ยนะนอกจากปลาเห็ดแล้วก็มีอะไรอีกนะที่ดังๆเชิงปลากราย
<laughs> ปลาเห็ดปลาเห็ด ทอดมันนี่เอง ค่ะ เชิงเชิงปลากรายชุบแป้งทอดจิ้มน้ำจิ้มหวานหวานเปรี้ยวๆ
โอ้โหนี่คือโด่งดังแล้วก็เป็นต้นตำรับที่หาคนเรียนแบบยาก
เนื้อปลากรายที่เอามาทำปลาเห็ดหรือทอดมันเนี่ยจะต้องเป็นเนื้อปลากรายแท้คุณสมบัติของเนื้อปลากรายคือ
ค่ะ
เหนียวนุ่มโดยที่ไม่ต้องใส่สารใดๆทั้งสิ้น
เหนียวแล้วมัน อ่าไม่ต้องใส่อะไรให้มันเด้งดึงดึงดึงไม่ต้องใส่ไม่มีแป้งผสม
ใช่ ไม่มีค่ะ
ปลากรายล้วนๆ
ค่ะปลากรายนี่คือพื้นท้องของปลา พื้นท้องเอามาทอดเป็นปลากราย
คือคือคือหมายถึง อ๋อเชิงปลากรายนี่คือพื้นท้อง
ใช่ค่ะและส่วนข้างบนของปลากรายคือสันหลังปลากรายก็คือเอามาทำทอดมัน
อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้นตัวหนึ่งเนี่ยข้างล่างทำเชิงปลากราย
ชุบแป้งทอด
ชุบแป้งทอดข้างบนทำ
ทอดมัน
ปลาเห็ดอ่า
ใช่ค่ะ
เอาลองดูเปรียบเทียบกันปลากรายจิ้มไปดึงขึ้นมาเลยนะคะจิ้มไปของปลาเห็ดร้านนี้อืมนี่นี่เขาไม่ได้มีแป้งไม่ได้สารใส่สารบอแลกอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้ว่ามันเป็นเนื้อล้วนๆแต่ถ้าเป็นเชิงปลากราย
ค่ะใช่ค่ะ ไม่ค่ะ
จะเห็นได้ว่ามันใหญ่มากอะพี่ มันใหญ่โตโอฬารมาก
อันนี้คือยังไม่ถึงตัวนะคะ
ๆยังไม่ถึง นี่กะโอ้โห
<laughs>
ตัดไปกรอบกรุบ
มันเป็นท่อนๆๆๆๆ
อ่านี่จะเห็นเห็นไหมคะ นี่คือปลาตัวเดียวกัน แต่นี่คือความมันของท้องปลาที่เป็นเชิงปลากรายเห็นไหมเห็นความมันไหมคะ
ค่ะแล้วส่วนข้างบนก็ทำเป็นทอดมัน
ส่วนข้างบนซึ่งไม่มีมันเลยนี่จะกลายเป็น
ทอดมันปลากราย
ทอดมัน นะ
คือน้ำจิ้มจะตัดความมันและให้ตัดจะตัดเลี่ยนค่ะ
อร่อย อร่อยมาก มากี่ทีรสชาติไม่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
หกสิบ ปีมาแล้วนะพี่อ้วน แต่ความอร่อยของหน้าผาปลาทอดมันยังคงอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะมา
ค่ะ
รุ่นลูกสาวสวยพี่อ้วนของเราแล้ววันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับพี่วรรณาผลยุทธมานครสวรรค์ยังไม่จบแค่เมนูสองเมนูนี้แน่นอนยังอยู่ที่ร้านสุดยอดของความอร่อยเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะมาตามกันต่อว่าจะเป็นเมนูอะไรพรุ่งนี้มีแนะนำอะไรบ้างคะพี่อ้วน
ค่ะ พรุ่งนี้แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายค่ะ
ฟังดูธรรมดาแต่รับรองไม่ธรรมดาแน่นอนเดี๋ยวจะทานให้ชมกันว่ามันอร่อยขนาดไหนเอาละวันนี้ขอบคุณพี่อ้วนมากนะคะพรุ่งนี้กลับมาชมชอบชิมกับครัวอาเซียนกันใหม่วันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
กับครัวอาเซียน
เมื่อสองผู้ผลิตสื่อสร้างสรรค์คุณภาพโคจรมาพบกัน จากสองประสบการณ์ จากสองวงการผู้ผลิตสื่อกับหลากหลายเรื่องราวสารพันที่อยู่ในกระแสความสนใจ และคุณอาจยังไม่เคยรู้ พบกันวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาทางสถานีข่าวโทรทัศน์ TNN ยี่สิบสี่